สวัสดีครับในบทนี้นะครับเดี๋ยวว่ากันในเรื่องของตัวระบบภาคจ่ายไฟนะครับของเมนบอร์ด พี ซี กันนิดหนึ่งนะครับพอดีมี เพื่อน ถามมานะครับก็เลย ว่าจะพูดให้ฟังสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ในส่วนของ ตัวระบบภาคจ่ายไฟนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็อุปกรณ์สารกึ่งตัวนำต่างๆนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับพวก ตัวทรานซิสเตอร์ตัวเก็บประจุหรือขดลวดอะไรพวกนี้นะครับก็จริงๆก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานทั่วไปนะครับก็สามารถ หาดูแล้วก็ศึกษา ได้นะครับจากอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ว่าผมก็จะมาสรุป สั้นๆให้ฟังนะครับกับตัวที่จำเป็นนะครับที่ที่เราต้อง รู้นะครับ ก็อย่างตัวแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวทรานซิสเตอร์นะครับตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับก็คืออุปกรณ์สารกึ่งตัวนำตัวหนึ่งนะครับที่ ทำหน้าที่คือก็คือเรื่องของการควบคุมการ เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดปิดนะครับการเปิดปิดสัญญาณไฟฟ้านะครับถ้าเรา มองให้เข้าใจง่ายๆก็คือเปรียบเสมือนกับตัวสวิตช์ ก็เหมือนกับ เป็นสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับสวิตช์ที่ทำหน้าที่เปิดปิดนะครับตัวหนึ่ง ก็แค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าอย่างในกรณีที่ เราเจอพวกทรานซิสเตอร์นะครับก็คือในลักษณะแบบนี้ นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับอาจจะสามขานะครับอาจจะหกขาอย่างเงี้ยนะครับก็ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เป็น เอส เอ็ม ดี นะครับเป็น Surface Mount นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับที่เห็นใน ตัวเมนบอร์ดนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ คราวนี้นะครับก็โดยปกติแล้วเราก็จะแบ่งตัว ทรานซิสเตอร์นะครับก็คือจะแบ่งเป็นสองชนิดด้วยกันนะครับทรานซิสเตอร์ก็จะมีชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับแล้วก็ พี เอ็น พี นะครับ ก็จะมีสองชนิดด้วยกันนะครับส่วนอันนี้คือสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ของทรานซิสเตอร์นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็พวกนี้สามารถหาอ่านได้ทั่วไปนะครับ แต่ว่าที่จะพูดถึงกันเนี่ยนะครับก็คือเราจะมาดูว่าไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับเวลาที่เอาไปใช้นะครับในเมนบอร์ดนะครับในเมนบอร์ดของ พี ซี เนี่ยนะครับมันทำงานแบบไหนยังไง นะครับอันนั้นเราจะไปพูดถึงกันตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะพูดสั้นๆนะครับ ตัวทรานซิสเตอร์นะครับก็คือโดยปกติแล้วนะครับก็จะมีสามขา มีหกขานะครับก็จะมีขา base นะครับขา base หรือขา B ตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ขา C หรือขา collector นะครับอ่า C นะครับ collector แล้วก็ E ก็คือ emitter นะครับก็คือ คือจะมีด้วยกันสามขานะครับก็คือ base นะครับ collector แล้วก็ emitter นะครับดังนั้นเวลาเราใช้งานนะครับเวลาการต่อใช้งานเนี่ยนะครับ อันนี้คือวงจรใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นวงลักษณะของวงจรใช้งานนะครับ ก็จะมีแหล่งจ่ายไฟนะครับ มีสัญญาณนะครับ สัญญาณออกแล้วก็ตัว control หรือตัวสัญญาณเข้านะครับ แล้วก็ emitter ที่ต่อลงกาวอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โดยหลักการทำงานเนี่ยนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ก็คือเมื่อไฟนะครับ อันนี้ไฟ บวกเก้าโวลต์นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว R หรือตัวต้านทาน นะครับ เมื่อกระแสไฟผ่านตัวต้านทานนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะครับ แล้วก็ผ่าน ตัว แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ ผ่านตัวทรานซิสเตอร์ไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไฟก็จะผ่านเข้ามานะครับ ผ่านวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามานะครับ คราวนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับ จะเปรียบเสมือนกับคือเป็นสวิตช์ตัวหนึ่ง นะครับ ให้ลองนึกถึงสวิตช์นะครับ สวิตช์นะครับ สวิตช์หนึ่งตัว นะครับ สวิตช์ที่ รอการกดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไฟนะครับ เมื่อไฟตรงนี้เก้าโวลต์ใช่ไหมครับ กระแสไฟก็จะวิ่งผ่านนะครับ ผ่านหลอด แอล อี ดี มานะครับ เข้ามาที่ขา C นะครับ เพราะฉะนั้นไฟจะรออยู่ที่ขา C นะครับ ไฟก็จะรออยู่ที่ขา C จะยังไม่ลงกาวนะครับ เพราะฉะนั้นไฟอีกส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อมีไฟเข้ามานะครับ เมื่อมีไฟเข้ามาตรงนี้ นะครับ ถ้ามีตรงนี้นะครับเป็นสวิตช์นะครับ ถ้าไฟวิ่งผ่านเข้ามาได้นะครับ ก็จะผ่านตัว R นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวต้านทานนะครับ อาร์ สิบ เค นะครับ แล้วก็ ไฟก็จะมาครบ ก็จะเข้าที่ขาเบสนะครับ ขาเบสนะครับทำให้เกิดการทำงานนะครับของตัวทรานซิสเตอร์ นะครับ เพราะฉะนั้นไฟเก้าโวลต์นะครับ เมื่อวิ่งมานะครับ ผ่านตัวต้านทานมาผ่าน แอล อี ดี มานะครับ เข้ามาที่ขา C นะครับ จากนั้นนะครับกระแสไฟอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ ผ่านตัว R ก็คือกำจัด จำกัดในเรื่องของกระแสไฟนะครับ ที่จ่ายเข้าขาเบสนะครับ ก็จะจ่ายเข้ามานะครับ เมื่อไฟครบวงจรนะครับ มีการ bias ที่ถูกต้องนั่นก็คือมีไฟบวกเข้ามาที่ขาเบสนะครับ ก็จะเกิดการครบวงจรนะครับ ตัว ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ ทรานซิสเตอร์ก็จะทำงานนะครับ ไฟก็จะวิ่งจากขา C แล้วก็ไปขา E นะครับ ขา E ซึ่งต่อลงกาวอยู่นะครับ ต่อลงกาวอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็จะส่งผลทำให้หลอดไฟติด นะครับ หลอดไฟติด อ่า แต่คราวนี้นะครับ สังเกตดูตรงนี้ถ้าเป็นสวิตช์นะครับ ถ้านะครับ ถ้าสวิตช์ตัวนี้ไม่ถูกกดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อ่า เป็น อ่าเปิดการทำงานอยู่นะครับ เป็น Open Circuit อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไฟก็จะไม่มีอ่ามันก็จะไม่มีไฟเข้าที่ขาเบส นะครับ เพราะฉะนั้นไฟเก้าโวลต์ตัวนี้ก็จะวิ่งผ่านมานะครับ แล้วก็มารอที่ขา C นะครับ ก็คือไม่สามารถจะทำงานโดย ครบวงจรได้นะครับ หลอดไฟตัวนี้ก็จะไม่ติด นะครับ แต่ถ้าเมื่อไรที่เรากดสวิตช์เกิดขึ้นนะครับปุ๊บมีการจ่ายไฟเข้ามาที่ขาเบสนะครับ กระแสไฟที่วิ่งผ่านนะครับ อาร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะครับผ่าน แอล อี ดี มานะครับเข้าขา C แล้วก็ขอบขา E นะครับแล้วก็ลงกาวไปเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะทำให้ หลอดตัวนี้ติดนะครับหลอดไฟติด อ่าเพราะฉะนั้นก็เปรียบเสมือนกับ ตรงนี้ก็คือสัญญาณนะครับเป็น V in นะครับหรือว่าแรงดันที่ถูกจ่ายเข้ามาที่ขาเบสนะครับส่วน V out ตรงนี้นะครับมันก็คือแรงดันไฟนะครับแรงดันไฟที่เกิดขึ้นนะครับที่เป็นสัญญาณ จุดนี้ที่เราจะต่อก็คือเป็น V out นะครับเพื่อต่อไปใช้งานต่อไป นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็มาดูต่อนะครับคราวนี้มาดูวงจรจริงๆกันบ้างนะครับเวลาเราดูนะครับ ในการใช้งานทรานซิสเตอร์นะครับใน เมนบอร์ดนะครับตัวนี้ นะครับก็คือการนำทรานซิสเตอร์มาใช้ในชุดจ่ายไฟนะครับ ซี พี ยู วี ที ที นะครับของเมนบอร์ดนะครับ Gigabyte นะครับ จี เอ หกหนึ่ง นะครับ เอช หกหนึ่ง เอ็ม เอส สอง พี นะครับตัวนี้ นะครับสังเกตดู วี ซี สาม นะครับก็คือตัวนี้จะเป็น เป็นไฟนะครับก็จะเป็นไฟไฟ สามจุดสาม โวลต์ นะครับเป็นชุดไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นตัวทรานซิสเตอร์ที่ต่อไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ จะสังเกตดูนะครับว่าไฟตัวนี้นะครับต่อผ่าน อาร์ หนึ่ง ตัว นะครับแล้วก็เข้ามาที่ขา C นะครับจากนั้นก็จะมีสัญญาณตัวนี้ นะครับ วี ที ที อี เอ็น นะครับ ไฟนะครับตัวนี้นะครับก็จะวิ่งผ่านมานี่แล้วมารออยู่นี่ นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับไฟ สามจุดสาม โวลต์ไฟ สามจุดสาม โวลต์ชุดนี้นะครับอ่าก็จะมี Input นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Input นะครับก็คือจะเป็นตัวสัญญาณที่จะต้องถูกจ่ายเข้ามานะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่ต้องจ่ายออกไป นะครับถ้ามี Input มีไฟนะครับ วี ซี ซี หนึ่งจุดศูนย์ห้า พี ซี เอส ตัวนี้ นะครับ ถูกจ่ายเข้ามานะครับอ่ามันจะผ่านตัวต้านทานหนึ่งตัวนะครับเพื่อ จำกัดในเรื่องของกระแสไฟที่จ่ายเข้ามานะครับไม่ให้สูงเกินไปนะครับแล้วก็จะเข้าขาเบส นะครับเข้าขาเบสนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไฟถูกเข้าขาเบสปุ๊บนะครับไฟตัวนี้ นะครับจากเดิมเนี่ยโดยปกติแล้ว นะครับชุดนี้จะ ตรงนี้จะเป็นไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับต่อเข้ามานะครับแล้วชุดนี้นะครับก็จะทำงานนะครับ ทรานซิสเตอร์ คิว สิบหก ตัวนี้ทำงานนะครับทำให้ตำแหน่งไฟตรงนี้นะครับเทียบเท่ากับ ground นะครับเทียบเท่ากับ ground หรือก็เท่ากับศูนย์โวลต์นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีสัญญาณ Input ถูกจ่ายเข้ามานะครับ Input ถูกจ่ายเข้ามาผ่านตัวต้านทานนะครับเข้าขาเบสนะครับมันจะส่งผลทำให้ คิว ยี่สิบ ตัวนี้ทำงานนะครับพอ คิว ยี่สิบ ทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับแรงดันไฟตรงนี้ที่เคยเป็น สามจุดสาม โวลต์เนี่ยจะถูกดึงลงกาวไป นะครับ จะถูกดึงลงกาวไป เพราะฉะนั้นนะครับ ไฟ สามจุดสาม โวลต์ตรงนี้ก็จะกลายเป็นไฟ ศูนย์ โวลต์นะครับกลายเป็นไฟ ศูนย์ โวลต์ เพราะฉะนั้นไฟ ศูนย์ โวลต์เนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถจะมาสั่งงานนะครับ ก็ ตรงนี้เป็น ศูนย์ โวลต์นะครับ อ่า ศูนย์ โวลต์นะครับ ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็ไม่สามารถทำงานได้ นะครับ เพราะตรงนี้ต้องการ ไฟบวกนะครับ ก็คือ ไฟบวกเพื่อเข้ามาควบคุมนะครับ ให้ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงาน แต่ว่าถ้าเป็น ศูนย์ โวลต์นะครับ ก็เท่ากับว่าไฟตรงนี้นะครับ ไม่สามารถจะจ่ายเข้ามาได้นะครับ ก็คือไม่สามารถจะทำให้ คิว สิบหก ทำงานได้ นะครับ เพราะฉะนั้นไฟตัวนี้ นะครับ วี ที อี เอ็น นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นไฟ สามจุดสาม โวลต์ นะครับ เป็นไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับ แต่นะครับ ถ้านะครับ ถ้ามีไฟ ถ้ามีสัญญาณถูกจ่ายเข้ามานะครับ ถูกจ่ายเข้ามาตรงนี้ สามจุดสาม โวลต์ นะครับ มันจะส่งผลทำให้ตัวนี้ทำงานนะครับ อันนี้ลงกาวนะครับ ตัวนี้เป็นศูนย์ ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ ไฟที่ได้ก็เป็น สามจุดสาม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าไฟตรงนี้เป็นศูนย์โวลต์นะครับ ไฟชุดนี้เป็นศูนย์ นะครับ ไฟชุดนี้เป็นศูนย์ก็คือสัญญาณตัวนี้ยังไม่ถูกจ่ายเข้ามานะครับ ชุดนี้นะครับ คิว ยี่สิบ ชุดนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ คิว ยี่สิบ ชุดนี้ไม่ทำงาน เมื่อ คิว ยี่สิบ ชุดนี้ไม่ทำงาน วี ซี นะครับ ก็จะจ่ายไฟเข้ามานะครับ ผ่านมาตรงนี้นะครับ ผ่านมาตรงนี้เข้าขาเบสนะครับทำให้ วี ซี ซี สาม ตัวเนี้ยนะครับ ทำงานนะครับทำงาน เพราะฉะนั้น วี ที ที ตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ เมื่อเทียบเท่ากับกาวก็จะเท่ากับศูนย์โวลต์ หรือพูดง่ายๆว่าตรงนี้ก็จะไม่มีไฟนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีไฟ อ่า กล่าวโดยสรุปนะครับ ก็คือเรื่องของทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับ มีส่วนในการทำงานของระบบภาคจ่ายไฟนะครับ ของเอ่อชุด ซี พี ยู วี ที นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของทรานซิสเตอร์ นะครับ เรารู้ว่าเอ้ยมันมีไฟ ต้องเป็นไฟบวกหรือไฟลบนะครับ ที่จะทำให้ทรานซิสเตอร์ทั้งชนิด เอ็น พี เอ็น หรือ พี เอ็น พี ทำงานได้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถอ่านวงจรได้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ